สวัสดีจ้าทุกคน ไม่ได้ไปทำงานด้วยจ้า ตอนแลง แต่วันนี้ต้องไปปัดหิมะก่อนจ้ะทุกคน ไปกวาดหิมะก่อนนะ นี่จ้า อันนี้เพื่อนบ้านกวาดไปแล้ว แล้วก็โรยเกลือนะจ๊ะ นี่รถคุณสา ต้องกวาดทุกคน เพราะว่าคุณสาเพิ่นไปผ่าตัดฝ่ามือจ้า ฝ่ามือชานะจ๊ะ ก็เลยไปผ่าตัด ก็เลย ตัวเองต้องมากวาดเนี่ย เพิ่นบอกให้กวาดนี่ รถเพิ่นสิออกมื้ออื่นเช้า นี่จะกวาดตรงนี้ด้วย แล้วก็ปัด เอ้ย นี่ครั้งแรกที่ทำนะทุกคน บังเอิญ ครั้งแรกที่ทำ ปกติคุณสาสิเป็นคนเฮ็ดเด้อจ้ะ และตอนนี้คือเวลา 2 ทุ่ม นี่จ้า 2 ทุ่มวันนี้ ในซอยบ้านตัวเองบ่ได้โรยเกลือเด้อจ้ะ เป็นซอยในบ้านนะ ซอยในหมู่บ้านเขาก็บ่ได้มาโรยเกลือนะจ๊ะทุกคน พรุ่งนี้จะละลายไหม ตัวเองต้องไปทำงาน ได้เดินไปแน่เลย ปั่นจักรยานไม่ได้อะ นี่จ้ะ คือหิมะหลายอะ ต้องกวาดหิมะก่อน โม้เยอะ นี่จ้ะ ต้องมาปัด ปัดออกก่อน ไผนอกคือมาจูดพลุตอนนี้ เลยปีใหม่เลยได้ล่ะ นี่จ้ะ ต้องกวาดออกจากหน้ากระจกจ้ะทุกคน คุณสาบ่ได้ อันนี้ขับรถมื้อนี้ ไปผ่าตัดมา พ่อปู่ก็ไปส่ง แล้วก็รับไปส่งที่บ้าน มาส่งที่บ้านจ้ะ พ่อปู่กับแม่ย่า ส่งลูกชาย แล้วก็กลับไปมื้อนี้จ้ะ คุณสาเอาอันนี้มานี่ โอ้ พี่อย่างหนาเลยจ้ะ แล้วมาปัดตอน 2 ทุ่มนี่แล้ว มื้ออื่นคุณสาตื่น 6 โมงครึ่งจ้ะ มือยังใช้ไม่ได้ข้างหนึ่ง ผ่าตัดมา อุ๊ย จึ๊บ สนุก แต่หิมะอย่างนี้ก็ไม่หนาวนะทุกคน บ่ค่อยหนาวส่ำอันนี้ ส่ำแบบว่าอันนี้จ้ะ นี่บ่ค่อยหนาวปานใด เออ ดี
จ้ะทุกคน เราก็มาปัดหิมะออกจากรถกันต่อเลยจ้า ก็อันนี้ละจ้ะ ปกติก็บ่ได้ปัดหรอกจ้ะ พอดีคุณสาเพิ่นมือเจ็บนะจ้ะ ยังใช้งานบ่ทันได้ ก็เลยต้องมาปัดออกให้เพิ่นนะจ้ะ ก็ได้คลิปวิดีโอส่งงานไปด้วยเลยจ้ะทุกคน ถ่ายเก็บไว้ เพราะว่านานๆ ได้ทำ ก็ตื่นเต้นจ้า สนุกดี ได้ออกกำลังกายไปด้วยจ้า
สนุกสนานเลยจ้ะทุกคน มาเล่นหิมะด้วยกัน กวาดหิมะก่อนจ้า รถออกไม่ได้ ตึงตึงตึง เย้ เสร็จแล้วจ้ะ รถออกได้ละ ตึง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  มีอะไรมาฝาก จึง ฮ่าย หัวใจสองดวง <laughs> ทุกคน หัวใจสองดวงจ้ะ ฝากไว้ให้คุณสาพรุ่งนี้ ตึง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  บ๊ายบายจ้า